สวัสดีครับสามารถครับ พบกันช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ที่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เรายังปักหลักอยู่ที่ที่ดินที่เราเปิดขายผ่อนนะครับ นี่นะครับ ในโซนที่เราเปิดโปรโมชั่นนะครับ ยี่สิบ แปลงนะครับ ได้หมดลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดแปลงพรีเมียมนะครับ แปลงที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับเปิดสี่แปลงลูกค้าได้จับจองไปเรียบร้อยนะครับหนึ่งแปลงครับ ก็จะเหลือแค่ สามแปลงสุดท้ายนะครับ นี่ครับ แปลงด้านหน้านะครับนะครับครับ จะเป็นแปลงนี้นะครับแปลงนี้แปลง ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ลูกค้า กำลังเข้ามาดูนะครับ ขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้ากำลังเดินทางนะครับ ก็จะเป็นแปลง ดี สอง นะครับ ที่ว่างอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ดี สาม ครับ อี สาม ครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับสองแปลงสุดท้ายนะครับ ดี หนึ่ง รอลูกค้าเข้ามาชมก่อนนะครับ นี่ครับ ดี สอง นะครับขนาดพื้นที่ สองร้อย ตารางวานะครับ แล้วก็ อี สอง นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวานะครับสองแปลงสุดท้ายในโครงการนะครับ ในเฟสสองนะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของแปลงนะครับ นี่ครับครับ แล้วก็แปลงนู้นนะครับ ก็จะเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ เอฟ หนึ่ง ที่แปลงของลุงมาศนะครับสวนลุงมาศนะครับ ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายแปลงนะครับ ที่ติดกับริมน้ำนะครับ ส่วนด้านท้ายโครงการนะครับ เรามีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับสำรองน้ำไม่ใช้ในการเกษตรนะครับ ตลอดทั้งปีน้ำไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูด้านหลังของแปลงกันครับ เชิญชมครับอตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท้ายแปลงของโซน อี สอง นะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่อยู่ติดกับ อี หนึ่ง นะครับ อี หนึ่ง ลูกค้าเพิ่งโอนจองมาเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอนจองเข้ามานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านท้ายแปลงนะครับ มาชมตัวอย่างของสวนลุงมาศนะครับ ท้ายแปลงก็จะปลูกต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นหน้าแปลงหน้าหน้าถนนหลักนะครับ ก็จะมองเห็นวิวเขาใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากวันนี้หมอกลงเยอะนะครับ บดบังทัศนียภาพนะครับ นี่ครับ ก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับนี่ครับคลองตรงนี้น้ำใสมากครับ น้ำสะอาดครับด่วนๆนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับสามแปลงสุดท้ายในพื้นที่นะครับ เพียงวางดาว ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับสามปีห้าปีด่วนๆครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ ด่วนๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ